เช็คดวงรายปักษ์วันที่ 16 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2565 ราศีกันย์ การงานของราศีกันในปักนี้ คุณอาจจะมีคนมาช่วยงานเพิ่มมากขึ้น หรือตัวคุณเองอาจจะต้องไปทำงานร่วมกับคนใหม่ๆ หรือโปรเจกต์ใหม่ๆ แต่งานที่คุณได้มานั้นจะเป็นงานที่ค่อนข้างยากและเหนื่อย มีอุปสรรคค่อนข้างเยอะ งานนี้อาจจะทำให้คุณปวดหัวไปอีกสักระยะหนึ่ง ในเรื่องของการเงิน เป็นช่วงที่คุณหาเงินมาได้ แต่ก็ต้องเอาไปจ่ายคนอื่นๆเสียหมด อาจจะเป็นการจ่ายให้กับบุตรหรือบริวาร ฉะนั้นในช่วงนี้ต้องคิดให้ได้มากเสียก่อนว่าคุณจะเอาเงินไปใช้ส่วนไหนอะไรยังไง ในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดในปักนี้ คุณอาจจะเจอคนใหม่ๆเข้ามา ซึ่งเขาคนนั้นจะค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ตรงสเปคคุณเลยทีเดียว แต่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้หัวใจเฟื่องฟูได้ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ช่วงนี้อาจจะเน้นไปในทางการเที่ยวหรือเดินทางร่วมกับคนรักสักหน่อย อาจจะช่วยทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ดีขึ้น ในเรื่องของสุขภาพ ให้ชาวราศีกันระวังเรื่องอุบัติเหตุ หรือการเดินทางหรือการเดินชนอะไร ที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆขึ้นได้